สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันช่วงเช้าประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมบวกปรีวิวก่อนเกมนะครับผม โอ้โห อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะแข่งกันเช้าวันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าเวลามันเป็นแบบนี้แหละ วันนี้เลยต้องมาปรีวิวกันตั้งแต่เช้าเลย นะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแข่งตอน แปดโมงนะเรอัลมาดริดจะพบกับเรดบูลซัลบวร์กเวลา แปดโมงเช้าครับผม โอ้โห เป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามกันช่วงเช้านะครับ ส่วนข่าววันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนี่สี่นักเตะ เปิดชื่อออกมาอีกแล้วนะครับ ตัวละครใหม่ แต่บางคนเนี่ยก็เคยเป็นข่าวกับเราแล้วนะครับ มีใครกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปไล่เรียง และเขาก็โฟกัสไปที่สองคนด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของทางชาบี อลอนโซ่นะครับ ที่พูดถึงความสำคัญนี่ของทางออเรเลียงชูอาเมนี่นะครับ ว่า คนนี้เนี่ยคือแบบแกนกลางหัวใจหลักของทีมนะครับ ถ้าขาดไปก็โอ้โหอาจจะเป๋เหมือนกัน นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะฮะเช้าพรุ่งนี้นะครับ ผมกับ Red Bull ซัลบวร์กนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเหมือนเดิมนะครับผมคือเวลามันแปลกเนาะคือเราเราจะชินเตะกันแบบ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นต้นไปนะครับ แต่มันแปดโมงซึ่งผมอ่ะก็ต้องมาปรีวิววันนี้ เพราะว่าถ้าผมทำปรีวิวพรุ่งนี้เช้าอ่ะไม่ทัน นะครับ พอปล่อยคลิปออกไปเนี่ยคือเขาเตะกันแล้ว นะ ก็มาเริ่มวันนี้ดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับขอฝากกันหน่อยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็แบรนด์กาแฟของผมเองนะครับ Hill Top Coffee Roaster นะครับ กาแฟเมล็ดคั่วอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะฮะก็เพิ่งเปิดใหม่นะน้องใหม่ไฟแรงนะครับผมโปรโมชั่นนะครับหากทักไปที่เพจนะครับก็บอกว่ามาจากนักกาซียานะครับก็ส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกกิโลกรัมเลยนะครับผมแต่ถ้าจะมาสั่งที่เพจผมนะครับนักกาซียาทักมาก็ได้เหมือนกัน นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกกระบวนการพิถีพิถันนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับผมเก็บเกี่ยวนะแล้วก็เอามาตากนะครับผมนั่นแหละนะฮะมันเป็นกระบวนการ process ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงการคั่วนะครับทุกระดับนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับผมก็มี อ่าสามราคานะฮะก็สามไซส์นะครับผมรวมถึงสามขั้วเช่นเดียวกันนะครับขั้วกลางขั้วอ่อนขั้วเข้มมีหมดนะครับผมแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยยี่สิบบาทห้าร้อยกรัมสามร้อยสามสิบบาทแล้วก็หนึ่งกิโลนะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็อย่างที่บอกนะครับโปรโมชั่นตอนนี้คือถ้าทักไปที่เพจของ Hilltop Coffee Roaster ก็บอกว่ามาจากช่องนัดกาซิยะอันนี้ส่งฟรีทุกกิโลเลยนะครับผมก็ขอฝากกันด้วยนะฮะแบรนด์นี้ผมตั้งใจทำมากนะครับ อ่ะโอเคก็ขอไปเริ่มที่สี่นักเตะกันก่อนอช่วงดึกๆเนาะเมื่อคืนนี้นะครับผมก็มาเลยนะครับโอ้โหบางคนไม่รู้จักว่ะผมเอาจริงบางคนผมก็ไม่ได้ตามด้วยนะครับแต่บางคนก็เคยมีข่าวกับเราแล้วนะฮะมาดูกันหน่อยนะครับผมก็เป็นการรายงานของมาก้านะครับบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตาดูนักเตะในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยู สิบเก้า อย่างใกล้ชิดนะครับ โดยมีผู้เล่นสี่คนที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดในตอนนี้นะครับคนแรกนะครับผมอาสีขาวกันเลยนะฮะคนแรกนะนิกโวเตมัลเดอร์นะครับผมคนนี้กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีของสตุตการ์ดนะเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรมันไทโคเซลูนะฮะ คนที่สองนะครับผมก็สีน้ำเงินเลยนะครับผมก็เป็นกองหลังนะกาเซโรลูเกบ้านะครับกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีของอาเบไลป์ซิกนะฮะคนนี้เขาบอกว่าแพง แต่เราเคยมีข่าวก่อนแล้วนะครับผม เราเคยมีข่าวก่อนที่จะไปจะไปซื้อดินเฮาเซนมาอีก นะครับ คนต่อไปนะครับผมสีส้มบ้างนะครับคิดสมิธนะครับคนนี้เป็นกองกลางวัย สิบเก้า ปีของเอซัดอักมานะฮะคนนี้ก็ต้องบอกไงดีแววดีมากแต่ยังยังดูเด็กไปนิดหนึ่ง นะครับ และคนสุดท้ายนะครับก็อันนี้จากสเปนนะฮะคริสเตียนมอสเกรานะครับอันนี้เป็นกองหลังของทางบาเลนเซียวัย ยี่สิบ ปีนะครับ เอ่อตอนนี้โฟกัสไปที่สี่คนจริงนะครับผมแต่แต่นะฮะก็ต้องบอกว่าทางมาก้าเขาเจาะจงไปที่สองคนเพราะรู้สึกว่าเหมือนทางมาดริดเนี่ย ไปโฟกัสแบบหนักๆอ่ะที่สองคน นะครับ ก็คือนะฮะคนแรกก่อนนะครับนิก โวเตมอลเดอร์นะครับผมคนนี้เป็นกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีของทางสตุตการ์ดนะครับ มาก้าบอกว่าฟอร์มดีมากนะเขาเป็นกองหน้าที่สโมสรชื่นชอบแต่การปรากฏตัวของกอนซาโลกาเซียเนี่ยทำให้สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปนะแนวทางการที่จะดึงกองหน้าอย่างโวเตมอลเดอร์มาเนี่ยมันตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการแค่การรอคอยเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่ารออะไรนะคือเอาจริงตอนแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะเห็นฟอร์มของ กอนซาโลกาเซียแบบนี้เนี่ย ก็ต้องพูดตรงๆว่าสโมสรอยากได้ท้ายแบบโคเซลู เอาเวลานี้ก็อยากได้อยู่นะแต่ คือมันเริ่มสองจิตสองใจตรงที่ว่าถ้าสมมุติไปเอามาอีกอ่ะไปซื้อโวเตมัลเดอร์มาอีก นะครับ ก็จะไปปิดกั้นการลงสนามของกอนซาโลกาเซียแน่นอน นะครับแต่ผมก็เข้าใจว่ากอนซาโลกาเซียก็เล่นในตำแหน่งอื่นได้เหมือนกันนะปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดแต่ทุกคนลองคิดดูดิเดี๋ยวเรามีฟรังโกมาสตานตูโอโนมาอีกแล้วข่าวโรดิโก้ล่ะ เออจะไปหรือจะอยู่ก็ยังคาราคาซังอยู่ นะครับ ถ้า ผมว่า อืมมันก็อาจจะจริงแบบที่ทางมาก้าบอกนะครับตอนนี้มันอยู่แค่กระบวนการการรอคอยถามว่าเราไปคุยกับเขาหรือยังก็ยัง นะครับแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนวะทุกคน คือมันเอามาโหม่งแน่ๆแล้วอายุยังน้อยอ่ะ แต่คือด้วยความอายุน้อยผมว่าไม่ถูก อืมคนนี้เขาบอกว่า stat ดีมากนะเออการจบสกอร์เนี่ยคือ number nine ของแท้เลย นะครับโหม่งนี่คือ number one <laughs> แน่นอน นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกองหลังที่เราเคยเห็นกันแล้วนะในสเปนนะครับผมคริสเตียนมอสเกรานะครับผมคนนี้ก็เป็นกองหลังดาวรุ่งนะของทาง บาเลนเซียนะครับวัยยี่สิบปีนะครับมาก้าบอกว่าตกเป็นข่าวนะแล้วก็เป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ โดยเขาเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของสโมสรมากเลยนะแล้วก็สัญญาเหลืออีกแค่หนึ่งปีนะครับคนนี้เนี่ยเนื้อหอมมาก นะครับทีมในสเปนเนี่ยทีมใหญ่สามทีมใหญ่เลยสนใจหมด นะครับ ส่วนทีมนอกลีกนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกอยากได้นะครับผมอินเตอร์อยากได้นะฮะโอ้โหคือเขาบอกว่าด้วย อ่าหนึ่งอายุนะครับสอง stat นะครับก็คือการเล่นของเขานะครับการอ่าเก็บสถิติของเขาเนี่ยคือดีมากๆนะสามารถยืนเป็นตัวหลักให้กับทีมอื่นได้เลยเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยทีมที่สนใจเนี่ยยืนเป็นตัวหลักได้เลยนะครับ แต่แต่ ผมว่า มันด้วยการมาของดีนเฮาเซนอะ แต่บางคนถามว่าอ้าวก็ซื้อมาก็ได้นี่คือเนี่ยอาราบาก็ไม่รู้จะลูกผีลูกคนนะครับอ่ามิลิเตาก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมเข้าใจนะแต่ คือมันมันพูดยากนะก็ด้วยเพราะเรามีหลายคนอยู่แล้วนะพูดตรงๆถ้าไล่เรียงกันเนี่ยนะครับก็รูดิเกอร์อาราบามิลิเตา เฮาเซนเซนซิโอมันก็เยอะพอสมควรนะ อืมถ้าไปดึงมาอีกมันหกคนนะครับ นะถ้ามันหกคนนี้มันเยอะเกินไปสำหรับเซนเตอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ถ้าเล่นหลังสาม อันนี้ก็พอชวนคิดได้นะ เออชุดสามสามสำรองสามนะครับตัวจริงสามมันก็คิดได้แต่ตอนนี้อลอนโซเล่นหลังสี่ ซึ่งทิศทางทั้งหลายเนี่ยผมว่านะต้องรอดูอีกทีในช่วงนู่นอะจบฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอะ นะครับแต่สำหรับผมนะผมคิดว่ากองหลังเราไม่น่าจะซื้อแล้วเซนเตอร์นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวก็มารอดูกันนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางชาบีลอนโซกันหน่อยนะครับอันนี้ อาจจะเป็นคำชมหรือเปล่านะเกี่ยวกับออเรเลียงชูอาเมนี่นะครับแต่ส่วนมากเขาพูดถึงความสำคัญซะมากกว่าอันนี้จริงจังนะครับชาบีลอนโซบอกว่าชูอาเมนี่เป็นเสาหลักนี่เป็นเสาหลักเพราะเขาเนี่ยสำคัญมากด้วยตำแหน่งของเขาและภาระที่เขาได้รับ เขาอยู่และเขาสามารถเล่นได้ในบทบาทที่แตกต่างกันในตำแหน่งของเกมรับ และเพราะเขาเนี่ยต้องตัดสินใจในสนามเนี่ยเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาและต้องช่วยทีมอยู่ตลอดทั้งเกมนะครับชูอาเมนี่มีแรงผลักดันที่จะก้าวพัฒนาได้ไปอีกนะครับโอ้โหยังไม่จบนะความพัฒนาของชูอาเมนี่และต้องการเป็นคนสำคัญทัศนคติเชิงบวกของเขาเนี่ยมันสำคัญมากๆกับทีมนะครับ หัวใจหลัก นะครับคนจะไปมองว่าแผนของอลอนโซหลังสามหลังสี่ก็ตามก็จะเป็นแบ็คบ้างวิงแบ็คบ้างกองหน้าบ้างนะครับตัวตัวรุกทำเกมบ้างแต่เชื่อไหมกองกลางนี่แหละนะครับหัวใจหลักของชาบีลอนโซ เพราะเขาก็เป็นกองกลางนะครับมันมีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์นะ ของชูอาเมนี่นี่แหละเขาบอกว่าเขาได้คุยเยอะมากกับชาบีลอนโซ นะฮะเกี่ยวกับวิธีการเล่นแผนของเขาเพราะเขาเนี่ยเป็นกองกลางเขาอยากให้ผมอ่ะ คือต้องเรียกว่าไงประมาณว่าชูอาเมนี่บอกว่าอลอนโซอยากให้เขาเนี่ย สามารถแบบ เล่น มันเหมือนประมาณว่าเล่นได้ให้เหมือนเขานิดๆในตอนที่เขาเป็นนักฟุตบอลอ่ะเออ โอ้โห <laughs> ก็ ผมว่านะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะไม่รู้จะไปถึงชาบีลอนโซหรือเปล่าเพราะว่ามันคนละแนวกันตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว นะครับคือชูอาเมนี่มันก็เกมรับตัดเกมจ่ายอยู่แล้วนะครับอลอนโซเนี่ยเขาเริ่มจาก box to box มาก่อนแล้วก็ลงมาเล่นเป็นแบบ regista ใช่ไหมเออตัวลึกหน่อยนะครับนั่นแหละนะด้วยสไตล์มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแต่ ไม่แน่นะถ้าคุยกันบ่อยๆนะครับผมใส่ความเป็นชาบิลอนโซเข้าไปให้กับชูอาเมนี่ แล้วก็เอาไป mix กับสไตล์การเล่นของชูอาเมนี่เนี่ยมันก็ไม่แน่ นะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะแต่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับชูอาเมนี่นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับเรอัลมาดริดจะพบกับ เรดบูลซัลบวร์กเช้าพรุ่งนี้นะครับผม <laughs> เวลาแปลกๆหน่อยเช้าพรุ่งนี้เวลา แปดโมงนะครับผมก็ เป็นนัดสุดท้ายนะครับในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับนัดที่สามนะครับนัดนี้คือ ถ้าดูจากตารางคะแนนคือถ้าชนะก็คือจบ นะครับผมเสมอนี่เหมือนจะเหมือนจะเข้ารอบที่หนึ่งเหมือนกันนะเออถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องไปลุ้นนะครับ <laughs> ว่ารอบต่อไปอ่ะจะเจอกับแมนซิตี้หรือว่าจะเจอกับยูเว่ นะครับ ไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ ฝั่งเรอัลมาดริดของโค้ชชาบีอลอนโซนะครับ ก็จะยังไม่สามารถใช้งานเอ็มบัปเป้ได้นะครับ เนื่องจากร่างกายเนี่ยยังกลับมาไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่แค่ความฟิตนะฮะ หมายถึงว่า body ด้วยนะครับ ส่วนในรายของกามาวิงกา มิลิเตา กับบาคาวเมนดี้ ก็ยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนอย่างราอูลอาเซนซิโอเนี่ยก็ติดโทษใบแดงจากเกมที่แล้วนะครับ ฝั่ง Red Bull ซัลบวร์กของโค้ชโทมัสเลชนะครับผม ก็จะไม่สามารถใช้งานได้เพียงแค่สองคนนะครับ ได้แก่โกนาเต้และก็กาบาโดนะครับผมที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคนอื่นๆพร้อมลงสนามนะครับ ไปดูนี่ squad list กันหน่อยนะครับผมรายชื่อทั้งหมดในเกมนี้นะครับ ผู้รักษาประตูกุกตัวลูนินฟรานกอนซาเลสนะครับกองหลังเทรนต์นะครับบาสเกตฟรานกาเซียรูดิเกอร์เฮาเซนยูเซฟเลคดิม แล้วก็ยาโคโบรามอนนะครับกองกลางนะครับเบลลิงแฮมบาลเบเดชูอามินีโมริชอาดากิแลนะครับสดานี่เซบายอสเชมาแล้วก็มาริโอมาตินนะครับกองหน้าวินิซูสโรดิโกบราฮิมกอนซาโลกราเซีย แล้วก็วิกตอร์มุนยอสนะครับ ไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดนี่จากเว็บโซฟาสกอร์กันหน่อยนะครับนี่ผมย้ายตัวแป๊บนึง แต่ต้องบอกก่อนนะวันนี้ไม่มีอ่า press conference นะครับเพราะว่ายังไม่ได้พูด <laughs> press conference ของทางชาบิลอนโซก็ยังไม่ได้พูดนะครับผมเพราะว่าผมมาเร็วกว่านะเดี๋ยวเรื่องบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของชาบิลอนโซเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ลงในเพจแล้วกันนะครับไปดู line up กันหน่อยนะครับผมก็เอาของเราก่อนละกันนะครับผมเรอัลมาดริดมาในแผนเหมือนเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะก็ชุดเดิมๆนะฮะผู้รักษาประตูนะครับกุกตัวนะครับผมก็ back four เทรนต์นะครับรูดิเกอร์เฮาเซนฟรานกาเซียเหมือนเดิมนะครับกองกลางนะครับอาร์ดากือแลชูอามินีเบลลิงแฮมนะครับกองหน้าเบลเบเด้นะฮะก็กอนซาโลกราเซียแล้วก็วินิซุสจูเนียร์นะครับแต่ทางฝั่งขวาเนี่ยจะวิ่งสลับกันนะครับจะวิ่งสลับกันตลอดนะ ส่วนฝั่งของทาง Red Bull ซัลบวร์กนะครับโอ้โหอันนี้ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะครับมาในแผนองค์นะ สี่ สอง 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 นะครับผมผู้รักษาประตูชวายชิกสกี้นะครับโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองดูนะ back four นะครับผมเป็นกลาสิกนะรัสมุเซนแล้วก็กาดูไลเนอร์นะครับ back four นะฮะกองกลางนะครับดีอาบาเต้นะครับคู่กับบลิสตัฟนะครับกองหน้าตัวรุกทั้งหมดนะครับก็จะมีดอเกเลสกูชไบดูและก็โอนิซิโวนะครับ ไม่รู้จักเลยรู้จักคนเดียวนะครับบิสตัฟนะรู้จักแค่คนเดียวผม <laughs> นะ เออ คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเรดบูลซัลบวร์กเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับสองคะแนนเท่ากับเราอยู่ที่สี่แต้ม นะครับ ซึ่งก็เหมือนประมาณว่าถ้าเสมอก็กอดคอกันเข้ารอบ นะแต่ถ้าแบบ ทีมไหนแพ้นะครับผม ต้องไปดูอีกคู่หนึ่งอย่างอัลฮิลาลแล้วก็ปาชูก้าคือปาชูก้าเนี่ยก็น่าจะ ไม่ไม่ทันละนะครับผมแต่อัลฮิลาลนะครับเขามีสองแต้มตอนนี้ถ้าเขาชนะนะครับเขาก็จะมีห้าแต้มใช่ไหมแต่ถ้าเราเสมอกันเนี่ยกับเรดบูลซัลบวร์กก็จะมีห้าแต้มเหมือนกันนั่นแหละนะครับมันต้องมารอดูว่าใครจะจบที่หนึ่งที่สองเราเนี่ยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ในการเข้ารอบอยู่ เยอะอยู่นะครับผมส่วนอัลฮิลาลเนี่ยต้องมารอดูว่าถ้าชนะเนี่ยชนะเยอะไหมนะฮะหนึ่งชนะเยอะไหมสองคือ ถ้าสมมุติดู head to head แล้วนะครับเราดีกว่า Red Bull ซัลบวร์กแล้วอัลฮิลาลดีกว่า Red Bull ซัลบวร์กอีกสุดท้ายอัลฮิลาลได้ไป นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ก็น่าจะกอดคอกันเข้ารอบกับ Red Bull ซัลบวร์ก นะครับ นะเดี๋ยวมาลองดูกัน นะครับผมส่วนฟันธง อ่ะผมให้เราชนะ สามหนึ่ง นะฮะเหมือนเหมือนสกอร์ที่แล้ว <laughs> สามหนึ่ง นะครับทุกคนให้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ขอไปแถมข่าวนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อนี่ official เลยนะครับบางคนนะเฉพาะบางคนวงเล็บก่อนนะครับบอกว่าที่ผมทำเสื้อพี่มดเนี่ยกับสมตัวเนี่ยคือแบบโอ้โหเป็น fan-made ไม่เห็นเป็น official ของแท้จากสโมสรนะครับออกมาแล้วนี่เอาไงอ่ะของแท้มาแล้วนะครับผมกราเซียเลเจนด์นะอันนี้เสื้อของพี่โทนี่นะสโมสรทำเองนะครับอันนี้ของแท้ละอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของดาวิดอาราบาบ้างนะครับยกเก้าอี้นี่ signature ของเขานะครับของแท้หมดนะไปดูได้นะฮะในเว็บไซต์ของสโมสรนะครับส่วนในไทยยังไม่รู้เอามาขายหรือเปล่า นะครับแต่ก็สวยทั้งคู่เลย นะครับก่อนจากไปขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแบรนด์กาแฟน้องใหม่ของผมนะครับ Hilltop Coffee Roaster นะครับก็เพิ่งนะเพิ่งเดบิวต์นะครับผมก็ตอนนี้ทำโปรโมชั่นอยู่นะครับส่งฟรีทุกออเดอร์ราคาไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับแต่ถ้าไปทักที่เพจนะบอกว่ามาจากช่องนัทกาซียาเพจนัทกาซียาอันนี้นะครับก็ส่งฟรีทุกออเดอร์นะฮะตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับไม่มีแบบหนึ่งกิโลกรัมแรกนะครับทุกกิโลไปเลยนะครับผมส่งฟรีนะครับ ส่วนราคานะครับผมอันนี้ก็พาไปดูหน่อยนะครับส่วนราคาก็จะมีอยู่สามราคาสามไซส์แล้วก็สามขั้วเหมือนกันนะครับขั้วกลางขั้วเข้มขั้วอ่อนนะครับผม ไซส์แรกนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมห้าร้อยกรัมอยู่ที่สามร้อยสามสิบบาทนะฮะ หนึ่งพัน กรัมหรือหนึ่งกิโลเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับเป็นเม็ดกาแฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียมนะครับอันนี้เนี่ยคือแหล่งผลิตของเขาอ่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับดอยแม่สลองนะฮะคือทุกการสนับสนุนทุกคนนะผมบอกเลยนะครับว่า ทางต้นต้นทางนะครับคือชาวบ้านชาวเขาเผ่าอาข่าเนี่ยเขาจะได้การสนับสนุนจากทุกคนไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรถ้าทุกคนสั่งเขาก็จะผลิตออกมาเขาก็จะเก็บเกี่ยวออกมา นะครับ ก็ขอฝากสนับสนุนด้วยนะครับ ผมอะเป็นปลายทางอีกขั้นหนึ่งละกัน อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวแล้วก็ปรีวิวก่อนเกมนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นนะครับผมเพราะว่าเราเตะ ตอนอ่าแปดโมงเช้าใช่ไหมอ่าเดี๋ยวช่วงเย็นมาคุยไลฟ์สดหลังเกมเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเย็นเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ